สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่ตัวเมือง Banff นะคะ มาดามติ้งมาทำ name tag ให้ฮันเตอร์ แล้วก็เดินเที่ยวชมเมืองเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปยังแคนมอร์ แล้วขึ้นไปยัง Spray Lakes นะคะ มาดามติ้งมากางเต็นท์ค่ะ เป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ คุณผู้ชมก็ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะ ติดตามรับชมบรรยากาศการมาเที่ยวกางเต็นท์ของมาดามติ้งนะคะ แล้วก็มาเที่ยวชมเมือง Banff กันในวันนี้นะคะ บรรยากาศหลังฝนตกค่ะ คนก็เริ่มออกมาเดินอีกแล้วนะคะ เขาปิดถนนนะคะ ซัมเมอร์จะปิดถนนค่ะ ให้นักท่องเที่ยวได้เดินเที่ยวนะคะ มาดามติ้งก็มาเดินเที่ยวอยู่ตรงเส้นกลางของเกาะ เกาะกลางถนนนะคะ เมือง Banff ค่ะ เรากลับมาจาก Banff มาดามติ้งคงไม่ได้ลงแวะเที่ยวที่แคนมอร์แล้วค่ะ เอาไว้พรุ่งนี้เช้า จะมาเที่ยวแคนมอร์ก่อนกลับแคลการีนะคะ ไปไป กลัวน้ำ นั่งลง Sit down. Sit down. ไปย่างไปพุ่นบ่ ไปขี่นำข่อยไป
โอเค ไป
ถ่ายนี่สักก่อน
เอาหมาเข้ารถก่อน
มาดามติ้งแวะ ระหว่างทางนะคะ จะขึ้นไปนอนที่ Spray Lakes ค่ะ ก็มาแวะชมน้ำลอดออกมาจากภูเขานะคะ เหมือนถ้ำเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม หน้าตามอมแมมค่ะ no make up นะคะมาดามติ้งมานอนแคมปิ้งนะคะ บนภูเขาไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำอาบนะคะ ก็จะมอมแมมอย่างที่เห็นค่ะ เดินทางกันต่อค่ะ มาแคมปิ้งก็ดูมอมแมมหน่อยนะคะคุณผู้ชม no make up ค่ะ คนขับรถก็ตัวดำตัวดำ มาดามติ้งก็ตัวดำค่ะคุณผู้ชม หน้ามอมแมมกันทั้งนั้นเลยค่ะ ตื่นเช้ามาก็ล้างแต่หน้าแปรงฟันนะคะ ไม่ได้อาบน้ำค่ะ มาแคมปิ้ง no อาบน้ำค่ะ <laughs> ฮันเตอร์ก็นอนอยู่ข้างหลังค่ะ ฮันเตอร์ได้เล่นน้ำเต็มที่เลยค่ะวันนี้ On the way ค่ะ สองข้างทางทางขึ้นไปแคมปิ้งของเรานะคะ ตรงที่ลานกางเต็นท์ของมาดามติ้งที่ Spray Lakes นะคะ ก็ชมบรรยากาศสองข้างทางไปด้วยกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะถึงที่พักค่ะ คืนนี้เป็นคืนที่สองนะคะ ที่มาดามติ้งมานอนกางเต็นท์ที่ Spray Lakes ค่ะ ทุกปีต้องได้มานะคะ คุณผู้ชมที่ Spray Lakes นะคะ คุณผู้ชมที่เป็นเพื่อนแฟนพันธุ์แท้ของมาดามติ้งนะคะ คงจะจำได้ค่ะ มาดามติ้งเคยลงคลิปมากางเต็นท์ที่ Spray Lakes หลายครั้งแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับมาดามติ้งตลอดไปนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยค่ะ ถนนก็อย่างเห็นนะคะ เป็นหินภูเขาค่ะ ไม่ได้ลาดยางนะคะ เพราะเป็นทางขึ้นภูเขาค่ะคุณผู้ชม ถนนหนทางอาจจะขรุขระหน่อยนะคะ แต่นักท่องเที่ยวไปกางเต็นท์ไม่เคยขาดนะคะที่นี่ค่ะ ใครไปช้าไม่มีที่จะกางเต็นท์นะคะ ถ้าช่วงวันหยุดค่ะ ต้องรีบไปจองกัน อย่างเร็วที่สุดเลยค่ะ ช่วงซัมเมอร์นี้ คนชอบออกกางเต็นท์นะคะ คลิปนี้ขอจบที่ฮันเตอร์นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาของฮันเตอร์แล้วค่ะ ฮันเตอร์จะเตรียมตัวนอนแล้วนะคะคืนนี้ ติดตามรับชมคลิปต่อไปกิจกรรมของเราในลานกางเต็นท์จะเป็นอย่างไรในวันพรุ่งนี้ หลังจากนอนพักผ่อนเอาแรงคืนนี้นะคะ ติดตามรับชมเราต่อไปในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ